สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Charoenjit Podcast A to Z รายการที่ทำให้คุณรู้จักหุ้นตั้งแต่ A ถึง Z วันนี้พบกันเป็น episode ที่ ยี่สิบสาม ก็เดินทางมาถึง ตัวอักษรภาษาอังกฤษ ตัวที่ ยี่สิบสาม แล้วนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับหุ้นที่ขึ้นต้นด้วยตัวหุ้นเอ่อด้วยตัว W นะครับ ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยมีหุ้นที่ขึ้นต้นด้วยตัว W เนี่ยถึง สิบเจ็ด ตัวนะครับ ก็ไม่น้อยเลยทีเดียว แต่ว่า สี่ใน สิบเจ็ด ตัวก็เป็นหุ้นแล้วก็กอง REIT ที่อยู่ในกลุ่ม ดับเบิลยู เอช เอ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็อยากจะนำมารู้จักหุ้นตัวหนึ่งนะครับ ในส่วนตัวก็คิดว่าหุ้นที่อยู่ในกลุ่มโลจิสติกเนี่ยเป็นหุ้นที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ มองว่าน่าจะเป็นกลุ่มหนึ่งที่จะมีความสำคัญมากขึ้นโดยเฉพาะในยุคหลังโควิดนะครับ ก็จะพามารู้จักหุ้น WICE นะครับ บริษัท WICE Logistics จำกัดมหาชนนะครับ ตัวย่อ ดับเบิลยู ไอ ซี อี นะครับ ก็ทำธุรกิจด้านโลจิสติกนะครับ แต่ว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรวันนี้มาทำความรู้จักกันนะครับ ก่อนอื่นตัว WICE เองเนี่ยที่ได้บอกวิสัยทัศน์เอาไว้ในรายงานประจำปี สองห้าหกสอง เนี่ยบอกว่าต้องการเป็นผู้นำด้านการให้บริการโลจิสติกที่ตอบโจทย์ด้วยนวัตกรรมสำหรับลูกค้ากลุ่มอุตสาหกรรมเทคโนโลยีในเอเชียแปซิฟิกนะครับ แล้วก็ มีพันธกิจที่ตั้งใจจะมีความเชี่ยวชาญในการตอบโจทย์ลูกค้าด้วยบริการด้านโลจิสติกโดยใช้นวัตกรรมอย่างชาญฉลาดและ มีความน่าเชื่อถือนะครับ ตัวบริษัททำอะไรนะครับ ตัว WICE Logistics เนี่ย W ดับเบิลยู ไอ ซี อี เนี่ยเป็นตัวย่อนะครับ มาจากคำว่า Worldwide Industrial Commercial Enterprise นะครับ ก็ก่อตั้งมาตั้งปีตั้งแต่ปี สองห้าหก สองห้าสามหก นะครับ โดยเป็นผู้ให้บริการโลจิสติกระหว่างประเทศแบบครบวงจรนะครับ International Logistics Service and Solution Provider นะครับ ให้บริการทั้งการนำเข้าและส่งออกทางทะเลทางอากาศนะครับ ให้บริการด้านพิธีการศุลกากร การให้บริการการขนส่งในประเทศ การให้บริการขนส่งข้ามพรมแดน และก็ คลังสินค้าด้วยนะครับ โดยมีบริษัทในเครือ ในหลายประเทศชั้นนำนะครับ รองรับความต้องการของลูกค้านะครับ เป้าหมายของบริษัทนะครับใน สาม ปีนะครับ ตั้งแต่ปี หกสอง เป็นต้นไปเนี่ย ก็หนึ่งก็คือตั้งใจเป็นบริษัทชั้นนำผู้ให้บริการโลจิสติกส์ระหว่างประเทศแบบครบวงจรนะครับ มีเครือข่ายและสาขาขยายครอบคลุมทั่วภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกนะครับ แล้วก็มีแผนขยายธุรกิจไปยังธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องเพื่อ รักษาอัตราการเติบโตอย่างยั่งยืนสำหรับรองรับความต้องการที่เพิ่มขึ้นของลูกค้าในอนาคตนะครับ อย่างที่สองก็คือต้องการเป็นบริษัทที่เน้นการให้บริการด้าน Logistics Solution เพื่อตอบโจทย์แก่ลูกค้าที่หลากหลายนะครับ แล้วก็รักษาฐานลูกค้าปัจจุบันด้วยนะครับ ปัจจุบัน รองรับการขยายของลูกค้าใหม่ รองรับ โครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี เป็นต้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายบริษัทมีแผนให้บริการที่มีอัตรากำไรขั้นต้นในเกณฑ์ที่ดี แล้วก็รักษาความสามารถในการทำกำไรให้แข่งขัน ในอุตสาหกรรมได้ แล้วก็สร้างผลตอบแทนให้กับผู้ถือหุ้นได้มากขึ้นนะครับ ตัวบริษัทเองเนี่ยมีบริษัทในเครืออยู่ทั้งหมดอีก บริษัทย่อยอีก สี่ บริษัทนะครับ อันแรกก็คือบริษัท WICE Supply Chain Solution จำกัดนะครับ ก็ ตัวบริษัทนี้ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สี่ห้า นะครับ ก็ให้บริการด้านคลังสินค้า และก็การจัดการ Supply Chain นะครับ ถัดมา WICE Logistics สิงคโปร์ พี ที อี นะครับ ก็ตั้งแต่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สี่ห้า เหมือนกัน ก็ รับจัดการขนส่งระหว่างประเทศชั้นนำในประเทศสิงคโปร์นะครับ ให้บริการครบวงจรมีเที่ยวบินที่หลากหลายตอบสนองต่อความลูกค้าต่อลูกค้าได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีที่ตั้งและก็คลังสินค้าอยู่ในสนามบินชางฮีนะครับ เขตการค้าเสรีนะครับ ชางฮี Free Zone Airport นะครับ แล้วก็ได้รับสิทธิ์ในการขนส่งผ่าน ผ่านทางสายการบินโดยตรงนะครับ ส่ง ได้รับสิทธิ์ในการขนส่งพาเลทของสายการบินโดยตรงนะครับ แล้วก็ ตอนหลังมาเนี่ยก็เข้ามาซื้อตัว บริษัทนี้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถัดมาบริษัท WICE Logistics WICE Logistics ฮ่องกงนะครับ ก็ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สามห้า นะครับ ให้บริการขนส่งทางอากาศและทางทะเลไปภายใต้ การควบคุม ของ Master Air Waybill นะครับ และ Ocean Bill of Lading นะครับ ไปยังยุโรป เอเชียตะวันออก รวมถึงจีนแผ่นดินใหญ่จากฮ่องกงนะครับ มีสาขาย่อยที่กวางเจา เซี่ยงไฮ้ และก็เซินเจิ้นนะครับ ตรงนี้ถืออยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ บริษัท Euro Asia Total Logistics นะครับ ก็อันนี้ก่อตั้งมาเมื่อปี หกหนึ่ง นะครับ เป็นบริษัทร่วมทุนแห่งใหม่เพื่อดำเนินธุรกิจให้บริการโลจิสติกส์ขนส่งข้ามพรมแดนหรือว่า cross border transport service นะครับ ระหว่างจีนฮ่องกง และก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ก็อันนี้เป็น ก็ยังมีบริษัทย่อยในอีก สาม ประเทศนะครับ มาเลเวียดนาม แล้วก็จีนนะครับ สำหรับบริษัทยูโรเอเชียนะครับ ก็ ทั้งหมดก็คือเป็นบริษัทย่อยของทาง WICE นะครับ ทำธุรกิจ หลากหลายนะครับ ทีนี้มาดูว่า ตัวบริษัททำอะไรแบบละเอียดละเอียดกันนิดนึงนะครับ ก็ที่เราได้ทราบกันดีนะครับ เป็นผู้ให้บริการโลจิสติกส์ระหว่างประเทศแบบครบวงจรนะครับ ทั้งการนำเข้าแล้วก็ส่งออก โดยการขนส่งทั้งทางทะเลนะครับทางอากาศ แล้วก็แล้วก็บริการด้านพิธีการศุลกากรนะครับ การขนส่งในประเทศนะครับ แล้วก็การขนส่งข้ามพรมแดน cross border service นะครับ แล้วก็มีการให้บริการขนส่งสินค้าแบบประตูสู่ประตูนะครับ หรือว่า door to door นะครับ คือการให้บริการรับจัดส่งสินค้าตั้งแต่หน้าประตูโรงงานต้นทางไปยังประตูโรงงานลูกค้าปลายทางโดยผู้ส่งออกเป็นผู้รับผิดชอบค่าขนส่งนะครับ หรือแบบ Ex Work นะครับ เป็นการให้บริการรับจัดการขนส่งสินค้าที่ผู้นำเข้ารับผิดชอบภาระค่าขนส่งตั้งแต่หน้าประตูโรงงานผู้ส่งออกไปจนถึง ผู้รับปลายทางนะครับ มา ตัวบริษัทเองเนี่ยเป็น ผู้ให้บริการรับจัดการขนส่งระหว่างประเทศหรือว่า Freight Forwarder นะครับนำเข้าและส่งออกด้วยการขนส่งทางทะเลและทางอากาศควบคุมกว่า หนึ่งร้อย ประเทศนะครับ มีทีมงานผู้มากประสบการณ์และก็เชี่ยวชาญด้านระบบโลจิสติกนะครับ แล้วก็วางแผนออกแบบเส้นทางการขนส่งให้สอดคล้องกับลูกค้าให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด โดยคำนึงถึงเวลาถึงต้นทุนนะครับ ถึงประเภทและก็ลักษณะของสินค้ารวมถึงความสะดวกของลูกค้าในการจัดส่งด้วยนะครับ แล้วก็บริษัทเนี่ยเป็นบริษัทเป็นผู้ให้บริการ รับจัดการขนส่งระหว่างประเทศประเภทที่ไม่มีเรือหรือเครื่องบินเป็นของตนเองนะครับ Non-Vessel Operation Command Carrier ขออภัยครับ Non-Vessel Operation Common Carrier นะครับ ซึ่งบริษัทเนี่ยก็จะจัดหาเรือหรือเครื่องบินจากผู้ประกอบการขนส่ง คือสายการเดินเรือหรือว่าสายการบิน ที่เหมาะสมเพื่อให้บริการแก่ลูกค้านะครับ ตลอดจนประสานงานตัวแทนต่างประเทศ ซึ่งถือเป็นคู่ค้าทางธุรกิจของบริษัทให้ดำเนินการให้สินค้าถึงมือผู้รับอย่างปลอดภัยตามกำหนดนะครับ ทีนี้ บริการของบริษัทก็แบ่งย่อยออกมาได้เป็นอย่างดังนี้นะครับ หนึ่งก็คือการรับจัดการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศทางทะเลหรือว่า Sea Freight นะครับ ก็ เน้นการให้บริการรับจัดการขนส่งทางทะเลนะครับ บริษัทก็จะจัดหาระวางเรือแล้วก็ตู้คอนเทนเนอร์จากสายสายเรือชั้นนำนะครับ ที่มีชื่อเสียงเชื่อถือได้นะครับ แล้วก็บริษัทก็จะติดต่อสายการเดินเรือเพื่อแล้วก็ดำเนินการต่อรองแล้วก็จองระวางเรือที่เหมาะสมให้กับลูกค้าแต่ละรายนะครับ บริษัทก็ได้ขยายเครือข่ายในการร่วมเป็นภาคีสมาชิกต่างๆทำให้สามารถจัดส่ง ขนส่งทางทะเลเนี่ยครอบคลุมท่าเรือหลักในเขตการค้าสำคัญในประเทศต่างๆนะครับ โดยตลาดหลักเนี่ย ก็คือเป็นสหรัฐอเมริกานะครับ เพราะว่าบริษัทเนี่ยมีประสบการณ์และก็ความเชี่ยวชาญในเส้นทางไทยสหรัฐมาตั้งแต่เริ่มแรกนะครับสำหรับตลาดหลักรองลงมาเนี่ยก็คือจีน ญี่ปุ่น ฟิลิปปินส์นะครับ โดยการขนส่งสินค้าทางเรือเนี่ยก็เป็นการขนส่งได้ข่าวแล้วมากๆนะครับ มีต้นทุนที่ถูกกว่าทางเครื่องบินนะครับ เหมาะสำหรับการขนส่งที่ไม่เร่งด่วนนะครับ สินค้าหลักๆก็ได้แก่สินค้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ สินค้าสำเร็จรูปนะครับ ชิ้นส่วนยานยนต์ โครงสร้างเหล็กและวัสดุก่อสร้างอาหารกระป๋องเป็นต้นนะครับ ก็จะขนทางเรือเนี่ยด้วยตู้คอนเทนเนอร์แบ่งเป็นสองขนาดหลักๆนะครับ ก็คือขนาด ยี่สิบ ฟุตกับ สี่สิบ ฟุตนะครับ แล้วก็ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยก็ยังแบ่งเป็นรูปแบบต่างๆ เช่น ตู้คอนเทนเนอร์แบบแห้ง แบบควบคุมอุณหภูมิ แบบเปิดหลังคาเป็นต้นนะครับ เพื่อ ตอบสนองต่อลูกค้านะครับก็ ในส่วนของ เอ่อปริมาณการขนส่งทางทะเลนะครับของ ทาง ตัว WICE เนี่ย ก็เพิ่มขึ้นต่อเนื่องในช่วงปี หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง ที่ผ่านมานะครับปี หกสิบ หกสิบเอ็ด เนี่ยอยู่แถวๆสัก สองหมื่นเจ็ดพัน ตู้ต่อปีนะครับปี หกสิบสอง เนี่ยโดดขึ้นมาเป็น สามหมื่นห้าพัน ตู้นะครับ การขนส่งทางทะเลเนี่ยมีแบ่งเป็นสองรูปแบบแบบแรกก็คือแบบเต็มตู้คอนเทนเนอร์หรือว่า full container load นะครับก็เป็นการบรรจุสินค้าจนเต็มตู้นะครับโดยสินค้าในตู้เนี่ยจะเป็นของลูกค้าเพียงรายเดียวไม่มีการใช้ ตู้ร่วมกับ ลูกค้ารายอื่นๆนะครับก็พอเต็มตู้แล้วเนี่ยจะไม่มีการเปิดตู้จนกว่าจะถึงจุดหมายปลายทางนะครับบริษัทก็จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้นำเข้าส่งออกนะครับส่วนการขนส่งอีกแบบนึงก็คือแบบไม่เต็มตู้คอนเทนเนอร์นะครับหรือว่า less than container load นะครับก็ ในตู้เนี่ยจะเป็นของลูกค้ามากกว่าหนึ่งรายโดยแบ่งพื้นที่ตู้คอนเทนเนอร์เดียวกันนะครับก็ส่วนใหญ่เป็นลูกค้าที่มีปริมาณการขนส่งไม่มากพอที่จะเช่าทั้งตู้ นะครับบริษัทก็จะรวบรวมสินค้าของลูกค้าเนี่ยเอามาบรรจุในตู้คอนเทนเนอร์มีการคำนวณพื้นที่แล้วก็จัดทำเป็นแผนงานส่งให้กับ ผู้รับบรรจุสินค้าลงที่ท่าเรือนะครับแล้วก็ มีสถานีสำหรับการบรรจุสินค้าเข้าตู้หรือแยกออกจากตู้เรียกว่า Container Freight Station นะครับอันนี้คือข้อมูลการขนส่ง การจัดการขนส่งทางเรือทางทะเลนะครับถัดมาก็บริษัทก็รับจัดการขนส่งทางอากาศนะครับหรือว่า Air Freight นะครับก็ให้บริการจัดการ ขนส่งสินค้าระหว่างประเทศทางอากาศนะครับ ก็การขนส่งทางอากาศเนี่ยเป็นการขนส่งที่มีศักยภาพสูงนะครับมีความรวดเร็วนะครับสำหรับคนที่ต้องการขนส่งสินค้าภายในระยะเวลาอันจำกัดนะครับแล้วก็มีความยืดหยุ่นตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เวลาได้เป็นอย่างดีแต่ว่ามีต้นทุนสูงกว่าสินค้าทางเรือนะครับส่วนมากก็จะเป็นสินค้าที่มีปริมาณค่อนข้างน้อยหรือว่ามีมูลค่าสูงต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษต้องการความตรงต่อเวลารวดเร็ว นะครับโดย ตลาดหลักๆเนี่ยที่บริษัทจัดการก็จะเป็นแถบเอเชียนะครับสิงคโปร์ฮ่องกงจีนเป็นต้นสินค้าส่วนใหญ่เป็นสินค้าประเภท อิเล็กทรอนิกส์นะครับซึ่งการจัดการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศทางอากาศเนี่ยก็ บริษัทเนี่ยสามารถจัดส่งแบบเร่งด่วนภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับจากสิงคโปร์มากรุงเทพแบบ door to door นะครับ ก็เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับการบริการนะครับส่วนใหญ่เป็นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่นำเข้าจากสิงคโปร์มาประกอบในประเทศไทยนะครับ แล้วก็มีการขนส่งสินค้ากรณีฉุกเฉินนะครับแบบรับหิ้วสินค้านะครับ hand carrier นะครับภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเส้นทางเชียงใหม่กรุงเทพเซี่ยงไฮ้ เป็นต้นนะครับก็ ก็เป็นเป็นเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่บริษัทให้บริการนะครับที่ผ่านมาเนี่ย การขนส่งทางอากาศเนี่ยถ้านับเป็นตันเนี่ยก็ปี หกสิบ อยู่ที่ หกพันเก้าร้อย ตันนะครับปี หกสิบเอ็ด อยู่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ตันแล้วก็ปี หกสิบสอง อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน ตัน นะครับ รูปแบบการบริการของบริษัทอย่างที่สามก็คืองานโลจิสติกนะครับซึ่งแบ่งย่อยเป็นอย่างแรกก็คือการให้บริการด้านพิธีการศุลกากรและก็การขนส่งในประเทศนะครับ Custom Broker and Transport นะครับก็อันแรกก็คือเป็นเรื่องของ ด้านพิธีศุลกากรนะครับก็ เป็นเรื่องของการจัดเตรียมเอกสารการให้คำแนะนำนะครับเรื่องของภาษีนำเข้าส่งออกนะครับแล้วก็กฎระเบียบต่างๆนะครับแล้วก็ ปัจจุบันเนี่ยผู้บริษัทมีผู้ชำนาญการศุลกากรศุลกากรจำนวนสี่คนนะครับแล้วก็มีที่ปรึกษาอาวุโสซึ่งเป็นอดีตผู้อำนวยการด้านพิธีการศุลกากรซึ่งปัจจุบันเนี่ยเกษียณอายุแล้วนะครับ ทั้งนี้ในการเป็นตัวแทนส่งออกสินค้าเนี่ยจะแบ่งเป็นสองประเภทหนึ่งก็คือผู้ประกอบการระดับมาตรฐานทั่วไปแล้วก็ผู้ประกอบการระดับมาตรฐาน เอ อี โอ นะครับหรือว่า Authorized Economic Operator นะครับซึ่งบริษัทเนี่ยก็เป็นระดับ เอ อี โอ ซึ่งเป็นที่ยอมรับในระดับสากลนะครับมีการทบทวนสถานภาพทุกสามปีนะครับแล้วก็จะ สิทธิพิเศษของตัวแทนระดับ เอ อี โอ ได้แก่การยกเว้นการตรวจสินค้าการยกเว้นการชักตัวอย่างสินค้าที่ส่งออกนะครับสามารถใช้หลักประกันการเป็นตัวแทน ออก ของระดับมาตรการ เอ อี โอ แทนการวางเงินหรือหลักประกันของผู้ขนส่งเป็นต้นก็ทำให้มีความรวดเร็วและก็น่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นนะครับ ปริมาณพิธีการศุลกากรในปี หกสิบถึงหกสิบสอง นะครับถ้านับเป็นจำนวน shipment เนี่ยก็อยู่ราวๆสัก หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน ถ้านับเป็นจำนวนตู้ก็อยู่ราวๆสัก สามหมื่นสองพัน ถึง สามหมื่นเจ็ดพัน ตู้นะครับ นอกจากนี้ในเรื่องของงานอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการขนส่งในประเทศนะครับก็มีการให้บริการขนส่งสินค้าในประเทศด้วยรถบรรทุกหัวลากหางพ่วงนะครับ รถบรรทุกแบบเทกรองเทกองนะครับหรือว่า dump truck นะครับรถบรรทุกหกล้อสี่ล้อนะครับก็ขนส่งจาก ท่าเรือหรือท่าอากาศยานไปยังปลายทางที่ลูกค้าต้องการเช่นโรงงานหรือว่าคลังสินค้าของลูกค้าหรือว่ากลับกันก็คือจากโรงงานหรือคลังสินค้าไปยังท่าเรือท่าอากาศยานนะครับก็ ส่วนมากลูกค้าที่ใช้บริการขนส่งดังกล่าวก็จะเป็นลูกค้าที่ใช้บริการรับจัดการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศกับบริษัทนั่นแหละนะครับ แล้วก็ ในปริมาณการขนส่งสินค้าเนี่ยบริษัทก็มีจำนวนรถขนส่งอยู่ราวๆสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบ คันนะครับ อ่าขออภัยครับ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็จะจะจะใช้จำนวนคันอยู่ปีหกสิบเนี่ยเจ็ดสิบสี่คันปีหกสิบเอ็ด แปดสิบสองคันแล้วก็ปีหกสิบสองเนี่ย แปดสิบสามคันนะครับรถบรรทุกของบริษัทนะครับส่วนปริมาณการขนส่งสินค้าในประเทศเนี่ยก็อยู่ในปีหกสิบสองนี่อยู่ที่ สองหมื่นสามพัน ตู้นะครับ แล้วก็มี นอกเหนือจากนี้ก็มีเรื่องของการให้บริการคลังสินค้านะครับซึ่งมีการให้บริการคลังสินค้าอยู่สามรูปแบบนะครับก็คือคลังสินค้าทั่วไป นะครับก็พวกเก็บ จัดเก็บพวกสินค้าประเภทวัตถุดิบหรือสินค้าสำเร็จรูปนะครับเพื่อรอส่งเข้าไปยังโรงโรงงานผลิตสินค้าหรือว่าจะส่งไปยังลูกค้าหรือจะส่งไปยังต่างประเทศนะครับอีกแบบนึงก็คือเป็นคลังสินค้าที่ออกแบบเพื่อลูกค้าเฉพาะรายหรือว่า dedicate warehouse นะครับก็ ตอบสนองความตอบสนองความต้องการของลูกค้ารายนั้นๆไปนะครับเป็นคลังสินค้าอาจจะเป็นคลังสินค้าที่อยู่ในพื้นที่ที่ลูกค้าต้องการ หรืออาจจะอยู่ใกล้กับโรงงานของลูกค้าเป็นต้นนะครับก็ตามเงื่อนไขที่ลูกค้าต้องการ แล้วก็สุดท้ายก็คือการบริหารคลังสินค้าให้กับลูกค้านะครับเป็น On-site Warehouse Management นะครับก็ไป ให้บริการคลังสินค้าที่คลังสินค้าของลูกค้าเองนะครับ สุดท้ายนะครับเป็นการให้บริการ การขนส่งสินค้าผ่านแดนหรือว่า cross border service นะครับไทยเนี่ยมีพรมแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นมาเลกัมพูชาลาวพม่านะครับ มีการขนส่งกันเป็นปกตินะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็ได้มีการพัฒนาเข้าสู่ประเทศที่มี พรมแดนติดต่อกับประเทศดังกล่าวเพิ่มขึ้นเช่นการผ่านแดนไปยังสิงคโปร์โดยผ่านทางมาเลเซียนะครับการไปเวียดนามผ่านทางลาวเป็นต้นนะครับก็บริษัทก็เลยได้ พัฒนาการขนส่งเข้าสู่ประเทศที่มีพรมแดน เพิ่มเชื่อมต่อกันนะครับโดยปัจจุบันเนี่ยบริษัทสามารถขนส่งสินค้า ผ่านแดนจากสิงคโปร์ไปยังจีนได้นะครับโดยรับสินค้าจากสิงคโปร์แล้วก็ผ่านมาเลผ่านไทยผ่านลาวผ่านเวียดนาม แล้วก็เข้าสู่จีนนะครับลองยกตัวอย่าง cross border service route นะครับเส้นทาง ขนส่งสินค้าผ่านแดนของทางบริษัทนะครับเช่นกรุงเทพปีนังกรุงเทพกัวลาลัมเปอร์ นะครับกรุงเทพจอหอบารูนะครับ ที่มาเลนะครับแล้วก็ กรุงเทพสิงคโปร์เป็นต้นนะครับถ้าไปทางตะวันตกก็มีกรุงเทพย่างกุ้งนะครับถ้าทางตะวันออกก็มีกรุงเทพพนมเปญ กรุงเทพเวียงจันทร์นะครับกรุงเทพฮานอยแล้วก็กรุงเทพโฮจิมินห์ซิตี้นะครับแล้วก็ถ้าไปที่จีนเนี่ยก็ไปทั้งเซินเจิ้น กวางโจวนะครับ ฉงชิ่งเซี่ยงไฮ้ปักกิ่งเทียนจินฮ่องกงนะครับสามารถไปได้หมดถ้าไปทางจีนก็ใช้เวลา สี่ถึงเจ็ด วันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นประเทศใกล้ๆก็ หนึ่งถึงสาม วัน นะครับ ก็สาเหตุที่บริษัทให้บริการในเส้นทางเหล่านี้เนี่ยก็เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ตลาดหลักของลูกค้าอยู่แล้วนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ย การขนส่งสินค้าทางทะเลเนี่ยประสบปัญหาต่างๆทั้งภูมิอากาศความคับคั่งของปริมาณตู้สินค้าทำให้เกิดความล่าช้านะครับก็การใช้ cross border service เนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้กับลูกค้านะครับก็เป็นการเชื่อมโยงระหว่างอาเซียนกับจีนนะครับแล้วก็ จริงๆเส้นทางเหล่านี้เนี่ยก็สามารถเชื่อมโยงด้วยขน ด้วยรถไฟบรรทุกสินค้าจากจีนไปยังประเทศต่างๆในยุโรปได้ด้วยนะครับเป็นโครงการ One Belt One Road นะครับของประเทศจีนที่มีเส้นทางรถไฟจากจีนไปยังยุโรปนะครับ ปัจจุบันเนี่ยบริษัทเน้นให้บริการ Cross Border Service ทั้งรูปแบบของ Full Truck Load แล้วก็ Less Than Truck Load นะครับผ่านสองเส้นทางหลักก็ไทยจีน ไทยพม่านะครับ โดยที่ การให้บริการเนี่ยจะมีรูปแบบ ดังนี้นะครับก็คือตู้สินค้าที่ลูกค้าเป็นผู้ส่งเนี่ยจะบรรจุสินค้าที่โรงงานต้นทาง จะเป็นตู้เดียวกับที่ไปถึงสินค้าปลายทางนะครับบริษัท ใช้ระบบยกตู้สินค้าทั้งตู้นะครับเวลาที่ผ่านแต่ละชายแดนเนี่ยบริษัทใช้การยกตู้สินค้าทั้งตู้จากรถคันหนึ่ง ไปอีกคันหนึ่งนะครับจะไม่มีการ unload สินค้าออกจากตู้นะครับ ก็จะลดความเสียหายของสินค้าได้แล้วก็รถของบริษัทเนี่ยจะติดตั้งระบบ Air Suspension เพื่อลดการสั่นสะเทือนตลอด การขนส่งนะครับก็เป็นระบบที่ช่วยลดความเสียหายให้กับตัวสินค้าแล้วก็ มีระบบ Smart Lock นะครับที่จะทำให้ตู้คอนเทนเนอร์ของบริษัทเนี่ยไม่สามารถเปิดโดยบุคคลอื่นๆจากภายนอกตู้ได้แล้วก็มีการบริหารจัดการเส้นทาง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับยกตัวอย่างนะครับถ้าจะส่งจาก ไทยไปจีนนะครับก็อาจจะออกจาก กรุงเทพไปที่มุกดาหารนะครับแล้วก็ วันแรกนะครับเป็นรถคันที่หนึ่งนะครับแล้วพอไปถึง ประเทศลาวนะครับก็ยกตู้ไปที่รถอีกคันหนึ่งนะครับที่สวรรณเขตนะครับแล้วก็วิ่งไปจนถึงเวียดนามนะครับแล้วก็ เข้าสู่เวียดนามเนี่ยไปจนถึงชายแดนจีนนะครับแล้วก็ยกตู้อีกทีหนึ่งเป็นรถคันที่สามนะครับวิ่งในประเทศจีนไป จน สิ้นสุดเส้นทางนะครับก็ เหล่านี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับในการขนส่งจากจากจากไทยไปจีนนะครับหรือว่าไทยไป พม่าก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับเหล่านี้ก็เป็น ธุรกิจที่ทางบริษัททำนะครับหลักๆก็คือการจัดการทางเรือการจัดการทางอากาศนะครับการให้บริการด้านพิธีการศุลกากรแล้วก็โลจิสติกนะครับแล้วก็ cross border service นะครับที่เป็นธุรกิจหลักของตัว WICE Logistics นะครับซึ่ง ลูกค้าของบริษัทเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็ จะเป็นลูกค้าที่ กว่ากว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นลูกค้าที่ใช้บริการครบวงจรนะครับที่เหลือเนี่ยสัก อย่างละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะใช้บริการแค่ fleet อย่างเดียวนะครับหรือว่าบางคนก็จะใช้บางกลุ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ใช้แค่ warehouse หรือว่า custom หรือว่า transportation อย่างเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นกลุ่มลูกค้าก็เท่ากับว่าลูกค้าหลักๆของของของ WICE Logistics ก็คือใช้บริการทั้ง fleet ด้วยแล้วก็ใช้บริการทั้ง ทุกอย่างครบวงจรเลยนะครับ แล้วก็ตัว ส่วนแบ่งรายได้นะครับเราลองมาลองดูในมุมของรายได้กันบ้างนะครับ ถ้าพูดถึงในปี หกสิบสอง ที่ผ่านมาเนี่ยสัดส่วนที่มากที่สุดที่เป็นรายได้ของบริษัทกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากการจัดการขนส่งทางอากาศนะครับ แล้วก็ รองลงมาเนี่ยก็เป็นในส่วนของตัวการจัดการขนส่งทางทะเลนะครับ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับขนส่งทางอากาศ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขนส่งทะเล ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็รองลงมาก็เป็นการขนส่งสินค้าผ่านแดนหรือว่า cross border เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สุดท้ายโลจิสติกประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่น่าสนใจคือ ตอนปี หกสิบ เนี่ยบริษัทยังไม่ได้ทำ cross border service เลยนะครับ แล้วพอพอมาปี หกสิบเอ็ด เนี่ย รายได้ของ cross border service เนี่ยแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แล้วก็พอปี หกสิบสอง เนี่ยขึ้นมาระดับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในแง่ของรายได้ของบริษัทนะครับ บริษัท WICE Logistics เนี่ยปี หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง เนี่ยรายได้ก็เติบโตต่อเนื่องนะครับ ปี หกสิบ เนี่ยรายได้ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทนะครับ ปี หกสิบเอ็ด เนี่ยรายได้ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ล้านบาท แล้วก็ปี หกสิบสอง เนี่ย สองพันสองร้อยสามสิบ ล้านบาท ที่น่าสนใจก็คือ เก้า เดือนที่ผ่านมาของปี หกสิบสาม นะครับ แม้ว่าจะมีเรื่องของโควิด แม้ว่าจะมีเรื่องการหยุดชะงักการล็อกดาวน์อะไรต่างๆนะครับ การปิดพรมแดนต่างๆนะครับ ปรากฏว่ารายได้ของ WICE Logistics เนี่ยขยับมาอยู่ที่ สองพันหกร้อย ล้านบาทนะครับ ก็เกินกว่าปี หกสิบสอง ทั้งปีแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าดูในแง่ของกำไรนะครับ ปี หกสิบ เนี่ยกำไร แปดสิบเก้า ล้านบาท ปี หกสิบเอ็ด กำไร เก้าสิบหก ล้านบาท ปี หกสิบสอง เนี่ย drop ลงไปเหลือ หกสิบสอง ล้านบาทนะครับ แต่ว่าปี หกสิบสาม เนี่ย เก้า เดือนเนี่ย ทำกำไรขึ้นมา หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาทแล้วนะครับ ราคาหุ้นล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ ห้า บาทนะครับ โดยต่ำสุดในช่วง ห้าสิบสอง สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยในช่วง โควิดเนี่ยลงไปต่ำสุด หนึ่งบาท สิบเจ็ด สตางค์นะครับ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยอยู่ ห้า บาทแล้ว โดยหุ้นมีค่า พี อี อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด เท่านะครับ มี Market Cap สามพันสองร้อย ห้าสิบ ล้านบาทนะครับ ก็เป็นตัวหุ้นที่น่าสนใจนะครับ ในแง่ของการทำธุรกิจนะครับ ก็ถือว่า ถ้าในส่วนตัวเนี่ยก็มองว่าเป็นบริษัทที่ตัวเบาเหมือนกันนะครับ เพราะว่าไม่ต้องมี เรือไม่ต้องมี เครื่องบินเป็นของตัวเอง แต่ว่าใช้ความสามารถในการบริหารจัดการเนี่ยที่จะให้สินค้า ได้ได้สามารถนำเข้าส่งออกได้อย่างครบวงจรนะครับ แล้วก็มีสัดส่วนรายได้เพิ่มขึ้นจากการขนส่งสินค้าข้ามพรมแดนทางบกนะครับ cross border service นะครับวิ่งจากไทยไปจีนก็ได้วิ่งจากไทยไป ทางพม่าก็ได้วิ่งจากไทยลงไปทางสิงคโปร์ก็ได้นะครับ หรือว่าไปทางกัมพูชาเวียดนามก็สามารถทำได้ ซึ่งก็เป็นตัวเลือกเอ่อเป็น ข้อมูลหุ้นที่น่าสนใจนะครับ ที่นำมาให้ทุกท่านได้รู้จักนะครับสำหรับบริษัท WICE Logistics จำกัดมหาชนนะครับ ดับเบิลยู ไอ ซี อี นะครับ ลองไปติดตามกันดูนะครับ เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไป วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ